โอ้ป๊าหอมมากเลย
หอมสิเนยสด
ป๊ามีคนขอคุกกี้คอนเฟกมาเขาบอกว่าป๊าต้องมีวิธีง่ายๆสอนแน่เลย
ใช่ของป๊านะง่ายมาก
จริงอะ
แล้วแป๊บเดียวได้กิน
โอ้โห
แป๊บเดียวได้กินแล้วคนดูแล้วก็จำไว้ด้วยนะอย่าทำแบบเก่านะทำแบบป๊านะบอกไว้
เหรอ
แล้วใครถามก็บอกว่าทำแบบป๊าเข้าใจไหม
อืม
ป๊าจะได้ดังกับเขามาก
<laughs>
บอกเลยว่าทำแบบป๊านะจำไว้นะอย่าทำแบบตัวเองนะโอเคเดี๋ยวป๊าทำให้ดู
ไป
โอเค
โอ้วัตถุดิบเหมือนคุกกี้ปกติเลยดิ
ก็มันเป็น butter cookie ที่วันนี้ป๊ารีบป๊าเลยเอาเนยใส่นี่แล้วก็พัดลมเป่าเราไม่ใช่เอาเนยเย็นนะคุกกี้ป๊าใช้เนยเหลวนะรู้ไหมเนี่ยเนยเหลวๆเนี่ยตักเข้าไปในหม้อเลย คุกกี้ป๊าใช้เนยเหลวนะไม่ใช่เนยเย็นนะจำไว้ดีๆมีเนยสดนะ แล้วก็แป้ง
นี่แป้ง
ขนมปังป๊าใช้แป้งขนมปัง แล้วก็ไอซิ่ง แล้วก็ไข่ขาวเดี๋ยวดูป๊าทำแป๊บเดียว
โอ้แค่นี้
แค่นี้อ่ะไป นี่เราตีใช้ใบพายนะใช้ใบพาย ตีเบอร์หนึ่งก็พอแค่ just mix together แค่ผสมรวมกันเองถ้าใครซื้อเครื่องป๊าก็ทำตามป๊านี่แหละเบอร์หนึ่งตีเบอร์หนึ่งแค่ใช้ดุลพินิจว่ามันเข้ากันแล้วก็คือพอเลยนะเครื่องตัวนี้ป๊าเป็นคนออกแบบนะให้เขาทำแล้วก็เอามาขายมันจะตีได้ประสิทธิภาพดีกว่าเครื่องที่มันแพงๆอีกถูกกับเขาตั้ง3เท่าแถมใหญ่กว่าอีก
อ๋อปุ้นก็ว่าทำไมเครื่องนี้ป๊าป๊าใช้แล้วมันง่ายป๊าป๊าเป็นคนออกแบบเองเหรอเนี่ย
โอเค ใช่ใช่ใช่อ้าวดูนะตีแล้วนะเดี๋ยวดูแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
อ้าวยกมาหน่อย
โอ้แป๊บเดียวก็เสร็จมันต้องตัดเลยดิ
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด เดี๋ยวดูแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ยกสูงไปยกสูงไป ยกสูงไป
อันนี้มันน้อยด้วยเลยเราต้องยก
ใช่ใช่ใช่ เราต้องยังไง ช่วยมันคุยนะ
คุย ต้องคุย
ช่วยมันคุยอ่ะไปป๊าป๊าหยุดเครื่องแล้วช่วยมันคุยก่อน เพราะเราไม่ได้ตีให้มันขึ้นนะเราไม่ได้ตีเนยขึ้นนะเราใช้เนยเหลวทำนะ
ของป้า just mix together
ใช่ใช่ใช่ สูตรนี้มาจากออสเตรเลียตอนป๊าไปทำงาน
เขาเรียกว่าอะไรคอนเฟกคุกกี้อย่างเงี้ย
คอนเฟกคุกกี้ใช่ กรรมวิธีทำแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ถ้าป๊าไม่คุยก็ป่านนี้เสร็จไปแล้วเนี่ย ถ้าสอนฝรั่งเขาบอก just mix together ใครมาดูคลิปป๊าวันนี้นะ YouTube นะมีประโยชน์มากเลย แล้วใครจะทำคอนเฟกนะเอาวิธีป๊าไปทำแล้วอย่าลืมบอกคนอื่นด้วยนะว่าวิธีป๊า
โอ้
อ่ะป๋าพอแล้วเนี่ย
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละพอแล้ว
มันแป๊บเดียว
แค่นี้แหละเสร็จแล้ว
โอ้
ไป เรากลัวมันไม่เข้ากันดีเราก็คุยอีกทีหนึ่งเพราะมันนิดเดียวเห็นไหม ป๊าทำแค่ครึ่งถาดกว่าๆเองเนี่ยเนื้อสวยละ แล้วอย่าลืมนะบอกต่อนะว่าวิธีป๊านะทีนี้ใส่หัวบีบ อันเดิม
อันเดิม
หัวบีบแปลกแฉกทองเหลืองอันเก่งเลย
เฮ้ยป๊าป๊าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ใช้ป่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้ได้ใช้ไหม
ใช้อะไร
ไอหัวบีบแปดแฉกเนี่ย
อ๋อไม่ได้ใช้พรุ่งนี้มันอีกแบบนึง
โอ้ไม่ได้ใช้ รอติดตามนะครับว่าจะทำอะไรพรุ่งนี้มีทำอีก
เอานี่ อ้าวดู คอนเฟกคุกกี้ ของป๊านะวิธีป๊านะจำไว้นะ นี่ดู
เฮ้ย โอ้ป๊าบีบใส่อย่างนี้เลย
นี่แหละคือวิธีป๊าล่ะ
นะ
นี่คือวิธีป๊านี่ดูป๊าทำนะ
โอ้ มันไม่ติดมือป๊า
ติดนิดๆ เห็นไหมไม่ต้องมานั่งจิ้มเนาะ
ป๊าเอามือแตะแล้วก็พลิกแล้วก็เอามาวางเลย
ใช่
โหง่ายเลย
เห็นไหม วิธีป๊านะจำไว้นะ
โหใคร
เวลาใครถามบอกทำตามป๊านะ
นี่ทำอีก
ดูต่อนะเราเอาหมดแล้วเราก็หยิบมาใหม่ บีบใหม่ อันนี้ได้อีกอันหนึ่ง แถม เห็นไหม
โอ้ป๊าทำง่ายมากเลยนะ
เร็วไหม เร็วไหม
โอ้เร็วมากเลย ป๊าแค่แตะ พลิกแล้วก็วาง
ใช่
โอ้โห
ไปอบแล้วเนาะตามป๊ามา
ไป
เร็วไหมแป๊บเดียวเนาะ
โอ้แป๊บเดียวเลย
เอาไป อย่าลืมบอกนะ วิธีป๊านะ ป๊าสอนนะ
<laughs>
อบแล้วนะ
โอ้เลย
ไฟ160บนล่างลองถ่าน
แล้ว
เยี่ยม
<laughs>
กลับถาด
กับถาด
กลับตอนไหน
ตอนข้างในสีมันขึ้น
โอเคมันเริ่มขึ้นสีข้างในอ่อนๆ เห็นไหมมัน
โอ้
ขึ้นสีข้างในอ่อนๆแล้วก็กลับ
รอต่อ
เดี๋ยวอีก10 นาทีสุกแล้ว
โอ้สุกแล้ว
สุกแล้วนี่
โอ้ป้าหอมมากเลย
หอมสิเนยสด ล้วนๆ เห็นไหมป้าทำแป๊บเดียวได้กินแล้ว
โอ้สุดยอดเลยป้าลองแตะเลยไม่ติด
ฮะ แต่อะไร
นี่ไงไม่ติด
นี่มันกรอบ
ไม่ติด
ไม่ติดถาดไม่ติดถาด
ร้อนร้อนร้อนไปไป รอชิมเลยรอชิมเลย โอ้ ป้า หอมมากเลย
แป๊บเดียวได้กินไหม
โอ้แป๊บเดียวจริง
ทำให้ แป๊บเดียวเอา ลองกินได้กรอบไหม
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวก็กรอบเลย
ป้ายังอายอยู่นิดนึง
ฟันแตกเลยปะ เดี๋ยวมาครับ
แล้วอันนี้นะ กรอบเป็นเดือน
เหรอ
กรอบเป็นเดือนเลย สูตรนี้หายาก
เก็บไว้ เก็บไว้อย่าให้อากาศเข้า
ใช่ ไม่ต้องแช่เย็น บางคนเอาคุกกี้ไปแช่เย็น มาเยี่ยมเยี่ยม